สวัสดีค่ะสำหรับรายการนี้นะคะ ก็จะเป็นการบันทึกรายการค้าระบบซื้อ PO นะคะ คือซื้อเชื่อสินค้าตาม PO ก็มีส่วนลดนะคะ เป็นรายการของวันที่ 18 มกรานะคะ คือบริษัทดัตซุงจำกัดนำสินค้าที่ส่งซื้อไว้ คือเครื่องดูดฝุ่นจำนวน 2 เครื่อง เครื่องละ 22,000 บาทนะคะ มาส่งพร้อมใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้นะคะ เลขที่ 8341 นะคะ เข้ามาที่โปรแกรมค่ะ ไปที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้าค่ะ เข้ามาที่ Workflow ค่ะ ก็มาที่ Invoice สินค้านะคะ เรื่องหัวข้อที่ 1.2 นะคะ คือซื้อเชื่อออกใบกำกับภาษีทับใบส่งของทับใบแจ้งหนี้ค่ะ เล่มเอกสารนะคะ ก็จะเป็นเล่ม 0001 นะคะ กดโอเคค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ จะต้องมี invoice นะคะ 2 ใบนะคะ ให้กด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ เลขที่นะคะไม่ต้องใส่นะคะ มาที่เลขที่อ้างอิงค่ะ ใส่เป็น 8341 นะคะ วันที่นะคะ ใส่เป็น 1801/60 ค่ะ ผู้ขายรหัสนะคะ ให้ใส่จุดและกด Enter ค่ะ เลือกเป็นบริษัทดัตซุงจำกัดนะคะ กดเลือกค่ะ ยอดหนี้ขณะนี้คือ 43,200 บาทนะคะ กดโอเคค่ะ ใช้รหัสสาขาของผู้จำหน่ายรายงานภาษีหรือไม่กด Yes ค่ะสำหรับรายการนี้นะคะ เราจะค้นเอกสาร PO นะคะ เปลี่ยนจากตัว N เป็นตัว Y ค่ะ ก็จะมี 3 รายการนะคะ คือสินค้าค้างส่ง ค้นระบุเป็นใบ ค้นเงินมัดจำนะคะ ในที่นี้เราจะเลือกเป็นค้นระบุเป็นใบค่ะ เข้ามาแล้วก็จะเป็นระบุเลขที่เอกสารนะคะ ประเภทเอกสาร PO ใบสั่งซื้อนะคะ เล่มทับเลขที่ก็เป็น 001 นะคะ ใบสั่งซื้อนะคะ มาที่เลขที่ภายในนะคะ เราจะใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ ก็จะมีรายการใบสั่งซื้อสินค้าที่จะอ้างอิงมีรายการเดียวนะคะ ให้กดเลือกค่ะ กดโอเคค่ะ แล้วก็มาที่รายการสินค้านะคะ เขารหัส E-03 นะคะ ชื่อสินค้าเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะคะจำนวน 2 เครื่องนะคะ ราคา 22,000 บาทนะคะ ก็ส่วนลดนะคะ เราจะใส่เป็น 1% บวก 500 นะคะ แล้วกด F10 ระบุส่วนลดและมูลค่าต้นทุนเพิ่มเติมนะคะ กดโอเคค่ะ มูลค่าก็เป็น 43,060 บาทนะคะ มูลค่าแวตเป็น 3,014.20 สตางค์นะคะ ยอดสุทธิเป็น 46,074.20 สตางค์นะคะ กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมก็จะลงบัญชีให้อัตโนมัตินะคะ เป็นชื่อซื้อเชื่อด้านเดบิตนะคะ 43,060 บาทนะคะ รหัส 511002 นะคะ ภาษีซื้อบันทึกด้านเดบิตนะคะ 3,014 บาท 20 สตางค์นะคะ รหัส 101502 นะคะ เจ้าหนี้การค้านะคะ ด้านเครดิตนะคะ 46,074.20 บาทนะคะ รหัส 201102 ค่ะ กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ กด No ค่ะ กด Escape ออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้กด Yes ค่ะ ก็จะมี invoice ทั้งหมด 3 ใบนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ของวันที่ 18 มกราค่ะ